สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทักทายกันยามบ่ายๆแล้วกันเนาะนะคะบ่ายๆก็ใกล้เย็นแล้วนะคะ วันนี้ซินแสก็ นะคะนั่งนะคะวิเคราะห์โหงวเฮ้งลูกค้านะคะเหงาๆก็เลยอยากจะมาคุยกันเนาะ โอเค number one นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ใครที่ตามแฟนเพจซินแสรายงานตัวด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ นะคะ อ๋ออาจารย์บอกว่าเซ็กซี่เบาๆแน่นอนนะคะ มันต้องเซ็กซี่นิดนึงนะคะ เราอายุเยอะแล้วต้องแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะ อีกไม่กี่ปีก็จะ40แล้วอะค่ะ ต้องเซ็กซี่หน่อยอ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ใครชื่ออะไรกันบ้างเมนเข้ามาค่ะนะคะ ทักทายกันหน่อยเนาะ ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์กลางวันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันคนจะดูเยอะหรือเปล่านะคะ ก็เลยอยากเข้ามาทักทายทุกคนเนาะวันนี้นะคะได้วิเคราะห์โหงวเฮ้งคนไปประมาณนะคะ10กว่าคน เพราะว่าเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งเป็นเล่มๆเอาไว้ละนะคะ เราวิเคราะห์โหงวเฮ้งคนเป็นเล่มๆเอาไว้ อันนี้ก็คือ คิวจากเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะคิวจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ หนาประมาณนี้เลยนะคะ มี2เล่มด้วยกันนะคะเนี่ยนะคะมี2เล่มด้วยกันเนี่ยหนาประมาณนี้นะคะเนี่ยนะ2เล่มนะคะ มีทั้งกลุ่มที่แบบไม่ลงรูปนะคะ VIP แล้วก็กลุ่มที่แบบลงรูปนะคะ ตอนนี้คือแบบ นะคะ วิเคราะห์โหงวเฮ้งคนนะคะ คุณแม่บอกว่าสวัสดีครับนะคะ คุณทัชพรบอกสวัสดีค่ะเด้งทีไรถ้าไม่ได้ทำงานดูตลอดเลยอุ้ยน่ารักมากเลยอะนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่จิสุรีนะคะ สวัสดีค่ะซินแสคนงามนะคะ คุณนิ่มบอกว่าดีค่ะพี่อ้อยค่ะโอ้สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ คุณซุ่มซ่ามบอกว่าสวยอ่ะแน่นอนนะคะ เราต้องสวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณแม็กด้วยนะคะ เนาะสำหรับสวัสดีคุณหยกด้วยนะคะ ตอนนี้ซินแสก็นั่งวิเคราะห์โหงวเฮ้งคนเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ประมาณปึกหนึ่งเนี่ยนะคะเนี่ยนะวันนี้นะเตรียมโทรคุยกับทุกคนทุกท่านที่จองคิวมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี 2563 และคิวปกติเนี่ยมันยาวไปจนถึงเดือนมีนานะคะ พอดีนะช่วงนี้ซินแสงานจะเยอะมากนะคะ มันมีงานรายการถ่ายนั่นถ่ายนี่ค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าเอ้ยช่วง 12 ถึง 15 เนี่ยเราจะโทรคุยกับทุกคนนะคะ ที่ได้จองคิวกันเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ และเราก็จะเปิดรับคิวใหม่นะคะ ใครที่อยากจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งแบบด่วนๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ เราจะเริ่มวิเคราะห์ลูกค้ารายใหม่วันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 มกราคม แล้วก็ยาวๆไปนะคะ คุณกฤชพรบอกว่า FC ซินแสค่ะเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่บุญอนงสวัสดีค่ะ คนนี้ตามเรามานานแล้วนะคะ สวัสดีคุณจิตด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะชอบไหมคะคอนเทนต์แซ่บๆคอนเทนต์แรงๆกับตรงฟังซินแสนะคะ ถ้าชอบเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และเม้นตอนนี้เปิดโปรวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะอยากให้ทุกคนทุกท่านจองเข้ามานะช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยเราก็เห็นใจทุกคนทุกท่านแล้วก็เห็นใจตัวเองด้วยนะคะจึงปล่อยโปรการกุศลลงรูปนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทไม่ลงรูปอยู่ที่ 2,500 บาทแต่เขาบอกว่ารับไม่เยอะนะคะตอนนี้ก็มีคนเริ่มแบบขอรายละเอียดและจองเข้ามาแล้วนะใครที่อยากรู้ว่าโหงวเฮ้งเป็นอย่างไรจะปรับยังไงให้ดีขึ้นทั้งในเรื่องคุณภาพชีวิตธุรกิจความรักนะคะสามารถขอรายละเอียดได้ในแฟนเพจนะคะพี่บุญอ้วนค่ะชอบหมอกอฟเช่นกันค่ะพี่บุญอ้วนนะคะ คุณพัชราพรบอกว่าสวัสดีนะคะใครอยากจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะให้ขอรายละเอียดเลยนะเชื่อได้เลยว่ามันจะไม่ถูกไปกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะตอนนี้ช่วงโควิดเราก็ต้องเห็นใจกันเพราะเราคือคนไทยด้วยกันนะคะ คุณจิตบอกว่าชอบซินแสมากค่ะคุณใบเฟิร์นน่ารักมากเมนทุกเมนแชร์ทุกแชร์เดี๋ยวถามก่อน นะคะว่า ชอบคอนเทนต์อะไรมากที่สุดนะคะทำไมถึงตามซินแสและชอบคอนเทนต์อะไรมากที่สุดไหนลองเม้นมาซิหนึ่งนะคะทำไมถึงชอบเพจซินแสและชอบคอนเทนต์แนวไหนมากที่สุดบอกมาเลยค่ะนะคะจะได้จัดไว้ให้แต่ซินแสจะนึกคอนเทนต์เด็ดๆได้ต่อเมื่อเรามีอารมณ์หรือมีเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าเอ้ยอันนี้ควรเขียนหรือมีเหตุการณ์อะไรหรือ story อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเราก็จะเขียนนะคะคุณนิ่งสงบบอกวิเคราะห์แล้วมีวิธีแก้ไขใช่ไหมแน่นอนนะคะวิเคราะห์แล้วต้องมีวิธีแก้ไขนะคะเรารู้เราวิเคราะห์นะคะเรารู้เราวิเคราะห์เราแยกแยะเราก็จะรู้วิธีการปรับเปลี่ยนแน่นอนคนตามเพจซินแสมาปรึกษาเพื่อปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะดังนั้นซินแสจึงมีหน้าที่ให้ความรู้และชี้แนะวิธีการปรับเปลี่ยนเพราะศาสตร์โหงวเฮ้งฮวงจุ้ยคือการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะ คุณมณีบอกสวัสดีค่ะซินแซนะคะคุณวิดาวันบอกว่าสวัสดีค่ะซินแซ ดูแล้วมีความสุขขอบคุณมากๆเลยนะคนเราต้องมีความสุขในทุกวันค่ะคุณพี่แสงระวีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันเนาะวันนี้ซินแซนั่งคุยกับลูกค้าประมาณ10คนนะคะโทรเข้ามาเนี่ยประมาณ10คนสำหรับคนที่วิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไล่โทรคุยให้หมดอีกหลายหลายคนน่าจะใช้เวลาประมาณอีก8วันนะคะที่จะคุยแล้วก็จะเปิดรับเคสใหม่ใครที่สนใจสามารถจองคิววิเคราะห์โหงวเฮ้งได้เลยนะคะเราจะมีคิวที่เร็วขึ้นเพราะซินแสต้องการเคลียร์คิวทั้งหมดนะเพื่อที่จะเปิดรับคิวใหม่สำหรับคิวใหม่ที่จองเข้ามาในปี 2564 หรือปีวัวทองเนี่ยเราจะเริ่มวิเคราะห์โหงวเฮ้งกันประมาณวันที่ 20 มกราตามที่ได้แจ้งไปนะคะซึ่ง 20 มกรานับจากนี้ถือว่าเร็วมากเพราะบางคนรอซินแสประมาณ 2 เดือนนะคะกว่าจะได้คุยแต่ตอนนี้คุณได้ดูแบบเร็วๆแน่นอนเพราะซินแส เคลียร์คิวทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะเพื่อเปิดรับทุกคนทุกท่านเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะ เราได้มาเจอกันเราได้มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคอ่ะเดี๋ยวซินแซนะคะมีถ่ายรายการแล้วก็มีคนติดต่อทำรายการเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะคะมาค่อนข้างเยอะ ก็จะพยายามไลฟ์สดแล้วก็ให้น้องๆนะคะทำคอนเทนต์ให้กับทุกคนนะคะคุณอธิวัฒน์บอกว่าสวัสดีค่ะซินแสสวยสดใสตลอดนะคะคุณรัชพรบอกว่าชอบดูเพราะได้ความรู้ด้านโหงวเฮ้งนะคะได้ความรู้โหงวเฮ้งแล้วคอนเทนต์แซ่บๆเราก็มีนะคะก็เอาไปปรับใช้ดูนะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของความคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเพราะว่าโลกเรานะคะขอบอกตรงๆเลยนอกจากเรามีความรู้เรื่องโหราศาสตร์แล้วเนี่ยเรื่องการอยู่กับคนหรือการอยู่ร่วมกับคนเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีเจอคนที่เฮงซวยเนี่ยอาจจะนำเรื่องซวยๆมาสู่เราได้นะคะเราก็ต้องเลือกคบคนที่ดีเจอคนที่ดีนะคะมีเพื่อนที่ดีแล้วเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะจริงๆเพื่อนซินแซแต่ละคนดีมากเลยนะขอบอกเลยนะคะทั้งฝนทั้งส้มโอทุกๆคนดีมากเลยนะคะนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักคบเพื่อนที่ดีเอาไว้และสิ่งที่ผู้หญิงปัจจุบันหรือผู้ชายควรจะรู้นะ เราอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยทุกอย่างโลกสวยเอาไว้อย่าไปเม้นใครไม่ดีอย่าไปโพสต์ภาพไม่ดีนะคะหรืออย่าไปว่าใครไม่ดีนะคะมันมีคดีหมดคุณพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะยุคปัจจุบันคือรุนแรงมากดังนั้น คนเราอะนะคะจะทำอะไรคิดดีพูดดีทำดีมีสติก่อนกดมีสติก่อนระบายอารมณ์ทาง Facebook เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะคุณทะเลบอกสวัสดีค่ะนะคะคุณรัชพรบอกว่าชอบพอได้ความรู้นะคะตามเพจซินแสคุณได้ความรู้อย่างแน่นอนนะคะนะ เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะแบบเอ้ยปี 2564 แล้วนะคะปีใหม่แล้วฉันอยากเป็นคนใหม่ฉันอยากปรับตัวใหม่ฉันอยากปรับ mindset ใหม่ฉันอยากปรับโหงวเฮ้งใหม่ฉันอยากมีโหงวเฮ้งที่แบบยังไงอ่ะคนดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโชคดีต้อนรับปีใหม่นะคะก็วิเคราะห์โหงวเฮ้งกันวิเคราะห์ปาจือและโชคชะตากันจะได้รู้ว่าเราเนี่ยนะคะควรจะปรับตัวอย่างไรควรจะปรับบุคลิกภาพเราอย่างไรหรือเราเนี่ยจะทำชีวิตในแต่ละปีแต่ละวันให้มันดีได้อย่างไรนะคะคำว่าโหราศาสตร์เนี่ยนะคะโหราแปลว่าเวลานะคะศาสตร์แปลว่าความรู้ดังนั้นโหราศาสตร์จึงเป็นเรื่องที่ไม่งมงายนะคะเป็นเรื่องของการคาดการณ์หรือการเรียนรู้กับเวลาที่เหมาะสมนะคะคนที่รู้เท่าถึงการเนี่ยนะคะก็จะประสบโชคดีถ้าสมมติเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรหรือเราเองเนี่ยนะคะจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะเราต้องรู้ตัวเรานะคะเราต้องรู้ตัวเรานะ เนาะดังนั้นใครที่สนใจวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะก็สามารถติดต่อได้นะแต่วันนี้ขอแต่งตัวแบบแซ่บๆนิดนึงนะคะอยากสวยบ้างอะไรบ้างนะคะก็เลยแต่งตัวแซ่บๆเวลาซินแซนั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ นะฮะ ก็นิดนึงนะคะเน้นสวยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองถอดออกมาให้ดู นะคะ นะคะถอดออกมาให้ดูแล้วกันเพราะซินแสนั่งเนี่ยก็จะห่วงเรื่องสุขภาพหลังด้วยนะคะเรานั่งอยู่บนโต๊ะทำงานเนี่ยทั้งวันเลยนะคะนอกจากวันที่แบบเราออกไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ไอเนี้ยค่ะนอกจากวันที่เราถ่ายรายการอะไรเงี้ยเราก็จะนั่งอยู่ออฟฟิศนะคะหนูสงสัยถ้ามือเหี่ยวแห้งจะแก้อย่างไรเห็นโพสต์ไว้กับความรักถ้ามือเหี่ยวแห้งก็ให้ทาครีมบำรุงมือนะคะทาครีมบำรุงมือให้ผิวหนังเนี่ยค่อนข้างแบบ อวบอิ่มอะค่ะคุณจิตบอกว่าแซ่บมากค่ะแซ่บยังไงคะคุณนะอ๋อหุ่นซินแซใช่ไหมคือแซ่บใช่ปะจริงเหรอจะ40แล้วมันไม่คงไม่แซ่บไปกว่านี้ละมั้ง นะคะอ่ะเนี่ยหุ่นก็ประมาณเนี้ยค่ะเนาะ เนี่ยนะคะ หุ่นก็อยู่ประมาณนี้ไม่รู้ว่าแซ่บหรือเปล่านะคะ เนี่ยหุ่นอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ คุณนี่บอกหุ่นดีมากๆนะคะโอเคนะคะเราก็ต้องแบบอยากหุ่นดีก็ลองหมั่นทานเจดูนะคะทานเจทานมังไม่ทานเนื้อสัตว์เป็นเวลาหลายปีเนี่ยหุ่นก็จะดีขึ้นเองจริงๆนะซินแสไม่ทานเนื้อสัตว์มา 4-5 ปีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็แบบเราดูไม่ค่อยแก่ซึ่งจะ40แล้วนะตอนนี้ก็ประมาณ37แล้วว่านะคะก็ดูไม่ค่อยแก่นะคะเราก็ต้องแบบนะดูแลตัวเองให้ดีกินผักผลไม้กินน้ำผลไม้เยอะๆนะคะน้ำมะพร้าวนี่สำคัญมากควรจะต้องกินนะคะ นะคะคุณมงคลแล้วบอกว่าสวยมากค่ะนะคะอู้ขอบคุณเลยนะติดตามเพจซินแซเนาะก็เอาความรู้ไปใช้นะคะคอนเทนต์อะไรดีๆก็แชร์เข้าไปเดี๋ยวถ้าซินแซนึกคอนเทนต์อะไรได้เลิศๆนะคะคอนเทนต์นี้ซินแซคิดเองนะถ้าซินแซเห็นคอนเทนต์อะไรเฮ้ยมันเลิศหรือแบบซินแซไปอ่านอะไรแล้วมันโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำคอนเทนต์มาให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจขึ้นทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะผ่านช่วงเวลาที่แบบเลวร้ายที่สุดซวยที่สุดแย่ที่สุดหรือแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่อยากจะเจอเลยในชีวิตเมื่อผ่านมันได้คุณจะยิ้มให้กับมันนะคะแล้วก็จงจำไว้เสมอว่าเมื่อถึงจุดต่ำสุดของชีวิตเนี่ยคุณจะพบจุดสูงสุดอย่างแน่นอนดังนั้นนะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยขอให้คุณมีความกล้าหาญและมีเมตตาต่อตัวเองต่อคนรอบข้างเอาไว้นะคะคุณก็จะประสบโชคดีนะคะเดี๋ยวอย่างไรนะคะซินแซก็ขอทักทายทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ละกันนะคะคุณกมลขวัญบอกหุ่นสุดยอดมากค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ หุ่นซินแซก็ประมาณหน้าอก3หน้าอกเท่าไหร่อ่ะ36 23.5สะโพก38หรือ39เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะสวัสดีคุณรัตนาโหมวิไลด้วยนะคะ นะคุณจิตบอกหุ่นดีมากคุณกมลขวัญบอกหุ่นสุดยอดมากๆนะคะอ่ะโอเคว่ากันไปเราก็ดูแลตัวเองไปแล้วกันสำหรับท่านใดที่สนใจวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะก็ติดต่อขอรายละเอียดทางแฟนเพจซึ่งเราคงไม่ลดราคาไปกว่านี้นะคะนะอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็แล้วกันอาจจะต้องนั่งวิเคราะห์โหงวเฮ้งต่ออีกประมาณสัก 3-4 คนวันนี้นะคะนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย